สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ช่องที่พาเพื่อนๆดำดิ่งเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าผีไทย เรื่องราวลึกลับ และเสียงที่คุณอาจเคยได้ยินแต่ไม่กล้าบอกใคร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลอนมาก หลอนแบบใจหวิวหวิว คือแค่ชื่อเรื่องก็ขนลุกแล้ว กับเรื่องขี้เถ้าที่กลับมามีชีวิต
โอ้โห แค่ชื่อก็น่าติดตามแล้วนะ พูดเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ผีโผล่มาตุ้งแช่แล้วหายไปนะ แต่มันค่อยๆกัดกินเราทีละคำด้วยความรู้สึกผิด ความเงียบ และการไม่ยอมรับความจริง คือตั้งแต่ตอนแรกจนตอนจบนี่แบบ โอ้ยสะเทือนใจมาก
ใช่ แล้วมันไม่ใช่แนวแบบวิญญาณร้ายล้างแค้นชัดเจนด้วยนะ มันมาแบบจิตวิทยาเงียบๆเลย เหมือนกับเถ้าที่เกาะอยู่ตามผิวหนัง ค่อยๆไหลเข้าไปในร่างกาย มันสื่อถึงอะไรบางอย่างที่คนดูจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ผีธรรมดาแน่ๆ
คือพอรู้ว่าเถ้าที่พูดถึงเนี่ยมันคือเถ้าศพของภรรยาและลูกที่ตัวเอกศักดิ์เป็นคนเผาเองกับมือ ทั้งๆที่เป็นครอบครัวตัวเองนะ มันแบบไม่อยากจะเชื่อว่าคนเราจะทำได้ แต่พอรู้เหตุผลจริงๆแล้ว น้ำตาจะไหล
ใช่ เขาไม่ได้เผาเพราะโหดร้าย แต่เพราะความแค้น ความกดดัน และความรู้สึกไร้ค่าที่สะสมมานาน มันระเบิดในคืนเดียว ซึ่งทำให้เถ้าศพกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อนความผิดที่เขาไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วมันก็เลยไม่ไปไหนสักที
แล้วจุดที่โคตรเจ็บคือการที่เขาเงียบ เงียบมาตลอด เงียบจนแม้แต่ตอนที่เถ้ามีชีวิต เคลื่อนไหว ไต่ตัว พูดกับเขาด้วยเสียงลูกเสียงเมีย เขาก็ยังเงียบอยู่ดี
แล้วมันก็วนกลับมาเล่นงานเขาในรูปแบบที่หลอนมากๆ คือไม่ใช่แค่เสียงนะ แต่เถ้ามันกลืนร่างเขาจริงๆ จนกลายเป็นเถ้าไปด้วย แล้วการที่เรื่องนี้ไม่มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หรือการปลดปล่อยวิญญาณ คือมันสะท้อนชัดเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของอโหสิกรรม แต่มันคือบทลงโทษในระดับจิตวิญญาณ
มันหลอนในแบบที่เราอ่านไปแล้วรู้สึกเย็นยะเยือกจากข้างในอ่ะ เหมือนกับว่าในความเงียบของทุกฉาก มันมีเสียงกระซิบตลอดเวลา เหมือนผีมันไม่ได้โผล่มาให้เห็น แต่เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นตลอด
แล้วการมาของหมอไผ่ที่เป็นตัวละครสำคัญอีกคน ก็คือเธอมาเติมเต็มในแง่มุมของคนที่เงียบแต่เห็นทุกอย่าง เธอเห็นครอบครัวพังแต่ไม่กล้าพูด พอกลับมาเผชิญความจริง เถ้าก็เริ่มแพร่ออกไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเงียบที่แพร่ไปทั่วใจคน
มันเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆ ฉากที่หมอไผ่นั่งอยู่กับขี้เถ้าแล้วพูดว่า ถ้าเธออยากให้ฉันพูด ฉันจะพูด คือพีคสุดๆ แล้วมันไม่ใช่แค่คำสารภาพ แต่มันคือการปลุกให้ทุกคนที่เคยเงียบได้ตื่น
ใช่ แล้วในตอนสุดท้ายเนี่ยคำพูดของหมอไผ่ที่พูดในเครื่องบันทึกเสียงคือแบบขนลุกจริงๆนะ ฉันเงียบ ฉันกลัว ฉันคิดว่าการไม่พูดคือปลอดภัย แต่วันนี้ฉันจะพูดแทน แล้วตอนที่เด็กชายเฒ่ายิ้มให้ก่อนจะจางหาย คือผีไม่ได้ถูกปล่อย แต่เขาไม่ต้องร้องอีกแล้ว
แล้วชื่อเรื่องที่ว่าขี้เถ้าที่กลับมามีชีวิต มันไม่ได้หมายถึงผีจริง ๆ อย่างเดียว แต่มันคืออดีต ความผิด ความเงียบที่กลับมามีชีวิตในหัวเรา และมันอยู่ตรงนั้นเสมอถ้าเราไม่กล้าเผชิญมัน
บรรยากาศก็ทำได้ดีมาก ทุกฉากไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้เงียบๆ เตาเผาศพ ห้องที่เถ้าไหลไปตามพื้น มันดูธรรมดานะ แต่กลับรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เหมือนเสียงที่เราคิดว่าเราคิดไปเอง แต่จริงๆ แล้วมันมีอยู่จริง
ใช่ แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ผีในเรื่องนี้ไม่เคยโผล่แบบตุ้งแช่ มันค่อยๆ คลืบคลานมาในรูปของเถ้าคำพูด เสียงในหัว หรือแม้แต่ความเงียบ มันเหมือนความรู้สึกผิดที่ไม่ได้รับการเยียวยา
และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ต่างจากเรื่องผีทั่วไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่าหลอนๆ แต่มันคือกระจกสะท้อนใจคน มันถามเราว่า เคยมีสิ่งที่ควรพูดแต่เลือกจะเงียบไหม เคยเห็นใครเจ็บแต่ทำเหมือนไม่เห็นไหม
แล้วถ้ามีเถ้าที่เราไม่เห็นอาจจะกำลังแพร่ในใจเราอยู่ก็ได้นะ
โหขนลุกเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเราวันนี้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอินกับเรื่องนี้ หรือเคยเจอเรื่องแบบนี้ อยากให้กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
ใช่เลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเสียงกระซิบของวิญญาณ เพราะเรายังมีเรื่องเล่าหลอนๆที่รอให้คุณฟังอีกเพียบเลย
และถ้าอยากฟังเรื่องเต็มของขี้เถ้าที่กลับมามีชีวิต กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เราจัดไว้ให้อย่างดีเรียงตามตอนให้คุณฟังได้เพลินๆเลย
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณรู้ว่า ในความเงียบบางครั้งเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่ของคุณคนเดียว
สวัสดีครับ